สวัสดีค่ะ วันนี้พิมจะมารีวิวนะคะ Product บำรุงผมไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือเป็นครีมเดี๋ยวขอปรับกล้องลงมาเพื่อจะเห็นนี่นะคะ สีตัวนี้จะมีของ Just Modern สีเขียวที่เป็นสเปรย์นะคะ ของ a v i o n ที่เป็นครีมใส่ผมหลังสระนะคะ แล้วก็เป็นของ Smooth E ชื่อว่า Silk E นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผมเหมือนกัน แล้วก็ของ เลอซาชาเป็นบิดไม่ตรงนะคะ เลอซาชาที่เป็นแบบนี้ ข้างในก็จะเป็น แคปซูลนะคะเอาล่ะ ถ้าเกิดอยากทราบว่าพิมพ์คิดยังไงบ้างกับ Product เหล่านี้ก็ติดตามชมต่อได้เลยค่ะ
ถ้าในแง่ของการพกพาสะดวกเวลาจะไปไหนมาไหนนะคะ พิมจะโปรดเป็น2ตัวนี้มากสุด แต่แน่นอนค่ะ อันนี้เนี่ย ง่ายสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น แคปซูลแบบนี้นะคะ สามารถพกไปโดยที่1แคปซูลเนี่ย ถ้าผมยาวประมาณพิมพ์เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ พิมสามารถใช้ได้ถึง2ครั้งด้วยกันนะคะ คือว่าวิธีใช้ก็ง่ายๆ เอาเข็มหรือว่าเขาเรียกอะไร เข็มกลัดอะค่ะ เอาตรงที่เป็นเข็มเนี่ยจิ้มลงไปบนหัวจุก จิ้มลงไปนะคะ ปึ้ง แล้วก็บีบใส่มือของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กรรไกรตัดโชะแล้วก็ มันก็จะปิดไม่ได้เลยอะค่ะ มันจะแบบว่า หกเลอะอะไรอย่างเงี้ย พิมมีประสบการณ์แล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดอยากใช้นี้เนี่ยก็คือให้ใช้เข็มเจาะเอานะคะ ประหยัดด้วยนะคะ สามารถบีบได้จน หยดสุดท้ายเลยนะคะ พิมชอบอันนี้มากเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้มาเป็นกล่องที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะคะ ก็มีขายในร้านวัตสัน แล้วก็มันมักจะมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ1แล้วชิ้นที่2จ่ายแค่บาทเดียวนะคะ พิมชอบเพราะว่ากลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมจริงๆนะคะ แล้วก็พกพาสะดวก ง่ายๆนี่นะคะ ลองดู แล้วก็พอใส่ปุ๊บเนี่ย คือจะไม่ค่อยมีไม่มีคราบติดเหลืออยู่บนมือนะคะ แล้วผมเราก็หอมด้วยทีเดียวสำหรับ Silk E ของ Smooth E อันนี้นะคะ ก็เข้าใจว่า100กว่าบาทอะไรอย่างงี้200กว่า200บาทนะคะ เขาก็มีความสะดวกมากกว่าหนึ่งไม่ต้องมานั่งเจาะบางทีก็หงุดหงิดรำคาญนะคะ หาเข็มหาอะไรไม่เจอก็จะไม่ได้ใช้นี้ก็จะมาใช้เป็นนี้แทน แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเดินทางไปไหน นานๆหน่อยเนี่ยเราก็เอาแบบนี้ไปเลยเพราะเราจะไม่ต้องมานั่งเจาะเขานะคะ แล้วก็ใช้คือความสะดวก แล้วก็กลิ่นเนี่ยแต่ว่า กลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมทู่ๆคือพิมเป็นคนชอบกลิ่นหอมแหลมๆกลิ่นหอมแหลมหมายถึงกลิ่นออกทาง citrus สีออกกลิ่นออกส้มๆมะนาวมะนาวนะคะ กลิ่นทู่ๆที่ออกพิมนี่หมายถึงกลิ่นวานิลากลิ่นมัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันสำหรับอาวิยองอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นอ๋อเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเจลนะคะ แบบนี้เห็นปะหยด โอเค ก็คือ2อันนี้จะเนื้อคล้ายๆกันนะคะ เป็นเจลๆแบบนี้ ใส่ผมไปเลยนะคะ สำหรับอันนี้อาวิยองเนี่ยจะเป็นโลชั่นเขาบอกว่า concentrate leave on hair supplement นะคะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อออกเนื้อโลชั่น ปืดอ่ะไข่ปิด แบบนี้ นะคะเหมือนโลชั่นทาตัว กลิ่นก็กลิ่นทู่ๆอะค่ะ กลิ่นทู่ๆนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าไม่ว่าจะใส่ตอนผมแห้งหรือผมเปียกเนี่ยพอพิมสังเกตอันนี้เนี่ยจะทำให้ผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ผมพิมเนี่ยเป็นผมที่ดัดมานะคะก็จะได้ลอนที่สวยอะค่ะคือว่า แบบช่วยจัดให้ผมเราเนี่ยมีลอนที่สวยนะคะนี่แต่ว่าราคานี้พิมเข้าใจว่าน่าจะแพงกว่าอื่นแต่เนื่องจากอันนี้พิมได้มาเพราะว่าพี่สาวน้องสาวให้มานะคะ ส่วนอันสุดท้ายนี้พิมใช้มานานพอสมควรแต่อันนี้เนี่ยบอกว่ากลิ่นชอบที่สุด หอมมาก ได้กลิ่นไหม <laughs> อันนี้เป็นของ Just Modern นะคะก็เป็น Leave On Hair Serum แต่ว่าอันนี้เนี่ย พิมใช้สำหรับเวลาที่จะเป่าผมด้วยไอ้ ที่เป่าผมอะค่ะร้อนๆนะคะก็คือจะฉีด ทั่วเลยนะคะก้มก้มด้วยนะคะแล้วก็ฉีดข้างบนอย่างนี้ให้แบบว่ามันทั่วสุดขีดจริงๆคือแล้วก็เป่ามันก็จะช่วยป้องกันความร้อนของเครื่องเป่าผมที่จะมาทำลายเส้นผมเรานะคะผลก็คือผมหอมมากแถมแห้งแต่ ก็เข้าใจว่าอันนี้ราคาไม่แพงนี่ก็ซื้อมาจากร้านวัตสันเหมือนกันนะคะตรง section ที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมของเขาอะค่ะ ถ้าจะให้พิมเรตติ้งนะคะว่าพิมชอบผลิตภัณฑ์อันไหนมากที่สุด ก็ต้องบอกว่าอันนี้ค่ะของเลอซาชานะคะที่เป็นกระปุกเพราะว่าใช้ง่ายสะดวกพกพาง่ายแถมมีโปรโมชั่นตลอดเวลาที่ร้านวัตสันนะคะอันที่รองลงมาก็จะคงจะเป็นของ Silk E เพราะว่า1คือเปิดง่ายใช้ง่ายอันเล็กพกพาสะดวกนะคะแต่ไม่ค่อยชอบกลิ่นเท่าไหร่ก็เอาจมูกไปนาวตาไปไล่นะคะไม่ต้องสนใจมากอันถัดมานี่ก็คงจะต้องเป็นอาวิยองเพราะว่าโอเคอันนี้คงต้องใช้ที่บ้านนะคะเวลาที่ มันใหญ่อะมันหนักปริมาณมัน150 ml เนี่ยนะคะก็แต่ว่าคุณภาพดีช่วยทำให้ลอนผมชัดเจนนะคะแล้วก็รู้สึกสบายๆเวลาที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกถึงคราบที่เหลือบนฝ่ามือนะคะคือปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จก็ไปทำนู่นทำนี่ต่อเลยไม่ต้องไปล้างมือก็ได้ถ้าเกิด แต่ก็ล้างก็ดีนะแล้วก็อันนี้นี่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครนะคะเพราะว่าเราใช้กันคนละฟังก์ชันเลยก็คือใช้ในการ ปกป้องเส้นผมจากความร้อน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ <laughs> ไม่รู้มากน้อยแค่ไหนถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามลงมาได้ในกรอบคอมเมนต์นะคะสำหรับในวิดีโอนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ลืมค่ะ
อันนี้เตรียมลงมาแล้วนะคะอันนี้เป็น Essential Damage Care Ultra นะคะ Honey and Shea Butter นะคะเป็น butter ที่ใช้ในการหมักผมก่อนหลังสระแล้วนะคะคือพอสระผมเสร็จก็ใช้นี้แทนพิมพ์ใช้นี้แทน ครีมนวดผมนะคะต้องขอบอกว่า กลิ่นเหมือนของกินมากเลยแทบจะมาทาขนมปังกินเลยนะคะนี่ก็คือใช้ไปประมาณเกือบครึ่งกระปุกแล้วนะคะพิมเห็นกูรูคนอื่นที่อยู่บน YouTube ก็เอานี้มารีวิวเหมือนกันนะคะแต่เขาจะเอาที่เป็นกระปุกสีส้มที่เป็น honey มานะคะอันนี้ก็เขียน Ultra Honey นะแต่ไม่รู้มันต่างกันยังไง ก็ ถ้าใครอยากลองก็ใช้ได้เลยนะคะราคาก็100 กว่าบาทไม่แพงนะคะคุณภาพดีแถมไอ้ที่หมดไปครึ่งนี่ใช้มาเป็นเดือนเพราะว่ามันใช้แค่นิดเดียวคือไม่เยอะมากค่ะใช้แค่แบบประมาณ สักปริมาณเท่านี้ค่ะ เท่านี้ไม่เยอะเลยนะคะเพราะมันเข้มข้นมากถ้าคุณเปิดแล้วคุณจะรู้ว่ามันเข้มข้นจริงไหมไม่กระดิกเลยเนี่ยนะคะต้องเอานิ้วแบบว่าแทรก ลงไปอย่างนี้นะคะ เพื่อ ตัก Product ขึ้นมานะคะเอาละค่ะ ก็วันนี้จบจริงๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ